You're listening to ดี เจ Tata Remix.
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาเล่น Lucky Neko กันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็มีทุนมันหมื่นเจ็ดเลยนะผมวันนี้มีทุนมันหนักผมอยากมาปั่น bet หนักๆเลยนะครับผม มาดูกันนะครับผมไปที่เรา bet ใส่ร้อยกันเลยทีเดียว วันนี้อยากมาจัดหนักจัดเต็มนะครับผม ไปครับเลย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  ตัวตัวเองไง ซื้อแม่งเลยโมโห ไปครับเจ็ดพันห้า มาฟิวเจอร์มา ขออีกตัวห้าตัว หกไปเลย ยังไงครับผมขอสวยๆหน่อย ไปครับผมเลยเลยเลย เออสวยงามไหลไปดิครับ เก็บคูณไปเรื่อยๆงามๆจัดไป เออ สวยดีครับไปพัดมา โอ้โห ตัวคิวไม่มาช่องสาม ไปเรากันต่อเหลืออีกเจ็ดหมุน คูณสิบสองเข้าไปแล้วตอนนี้ เอ้ยสวยงามโอ้โหเก้าพันสาม ยังไงต่อไหม ยังอยู่นะครับผม โอ้โหชุดนี้รู้เรื่องเลยครับซื้อไป โอ้โห มาแล้วครับผม ที่ซื้อไปตอนนี้กลับมาคืนนะครับผม สวยงามเลยครับผม ไหลกันเลยทีเดียว คูณสิบแปดเข้าไปแล้วยังไงซูชิยังมาต่อโอ้โหมาอีกพันสอง สวยเลยครับตอนนี้คูณยี่สิบนะครับผมเหลืออีกสี่ฟรีสปินนะครับผม ยังไงยังอยู่ไหม โอ้ยี่สิบสองแล้วยังไงคูณยี่สิบสองแล้วยังไงขอจังๆหน่อยเออเก้าร้อยเก้าสิบโอ้ยยังต่ออยู่ครับสามพันสาม โอ้โหแซลมอนขาดช่องแรกโอ้โหไม่งั้นน่ารู้เรื่องบันเทิงแน่ ไปครับยังได้อยู่รางวัลเมกะเรามาอยู่นะครับผม ไปครับสวยๆหน่อย ตาสุดท้ายคูณยี่สิบหก สิบมาอยู่ครับผมสวยงาม โอเคก็จบกันไปที่รู้เรื่องนะผม โอ้โห ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมโอ้โห เปิดเดียวรู้เรื่องกระเบื้องไม่ต้อง